นั่งอยู่ดีๆมันก็อยากไห้
มันเป็นปิติ
ปิติมันขึ้น
อยู่ดีมันก็คือมันตื่นตั้งใจคือมันสิไห้จั่งซี้นะ
เป็นอาการของมันอาการของปิติ
มันเป็นปิติ ปิติสุขอิหยังพวกนี้ มันสิเป็นอาการจั่งซั้น อธิบายได้แบบนั้น
ปิติมันหลายอย่าง มัน แสดงออกมาทาง
เคยเป็นคือกันเลย อยากร้องไห้ออกมา ตื้นตัน เป็นบ่อย เป็นปกติของมัน
เขาบอกตัวแน่นเด้หายแล้วยัง
มันก็เป็นบ่อยของมัน มันเป็นจั่งซั้นของมันเป็นปกติ ตัวแน่น ตัวใหญ่ ตัวน้อย หมุนหยังต่างต่างนานาไป มีเบิด
เดี๋ยวพาเพิ่นที่มาบอก
แต่คนอื่นคือแสดงออกทางกาย แต่มันคือบ่แสดงออกทางกาย คนอื่นนี่เขาสิเป็นแบบ นี่จั่งซี้เลย นี่
มัน คือ ตอนแรกอาการของมันนี่ มันจะเกิดจากจิตก่อน ที่นี่ก็กายนี่ก็เลยไปซอยมันเฮ็ด มันก็เลยเป็น กายกับใจมันก็เลยสัมพันธ์กันนะ
ไปเลย
มันก็ไปเลยคือที่จริงแล้ว กายนี่มันไม่ได้อะไรหยังเลย
แต่ตั้งอยู่จั่งซั้น
มันก็ตั้งอยู่แต่ว่าจิตมันพาเป็นแบบนี้
ถ้าจะสังเกตเบิ่งเวลากายมันเป็น เวลาใจมันเป็นจั่งใด ใจมันหมุน โอ้ นี่นั่ง คนนั่งจั่งซี้เดะ มันก็หมุนไปของมันจั่งซี้ แต่คนบางคนนี่แบบ
ซอยมันโยก
นี่จั่งซี้เลย โยกแรงนะเดะ บางคนมัน หมุน โอ้ แต่แนมเบิ่งสุดโหดเลยอะ
มัน คล้ายกับว่าขาดสติ ในการนั่ง ก็เลยซอยมัน
แต่ว่ามันเป็นแล้วมันเมื่อยเมื่อยถ้ามันหมุน คือตัวโยกคือหยังโยกจั่งซี้ บัดพอเรา รู้สติได้สติปึ๊บอู้เมื่อย เมื่อยเมื่อยคือสิตายให้ได้นี่เมื่อย
มันบ่แม่นมันออกจากสมาธิบ่เป็นเวลาบางเทื่อมันก็ออกมาแบบฉับพลัน
เบิ่งลมลมนี่ล่ะตัวควบคุมมัน เวลาถ้าสิออกมามันก็ต้องสูดลมเข้าแรงแรงก่อน หายใจลึกลึก แล้วค่อยหายใจออกยาวยาวจั่งซี้
ปรับลม
จั่งซี้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนมันผ่อนคลายออก มันสิแน่น มันสิตึงอยู่ในหั้น
คนบ่ฮู้ก็มื่นตา
ถ้าออกบ่เป็นนี่ปวดหัวคือกันก็มีเดะ ปวดหัวติดออกมาเลย แต่เป็นบ่อย แต่ก่อนนั่งบ่เป็น จนป๊าป๊ามาบอกหั้นน่ะเรื่องหายใจเข้าแรงแรงหายใจออกแรงแรง
บัดเทื่อนี้ลูกคือได้สอนพ่อจ้ะ พ่อคือไปทางข้างบัดเทื่อนี้
มันเลื่อย
กาย
มันใกล้
เอ้ย
มันเลย ไปเรื่อยๆนะ
มันไปไสน่ะ
ไปบ่กลับเลยเนาะไปเลย จบแล้วบ่
ก็สิมีหยัง
แค่นี้แหละ สาธุ
ก็เรื่องหนี้สินหยังกังวล ไปกังวลมันหลาย บ่มีหยังให้กังวลดอก ถ้ามันมีก็คือมี มันบ่มีก็คือมันบ่มี แฮ่งกังวลหลายแฮ่งทุกข์เจ้าของ